บทสาธยายเรื่อง อิสสุกีสูตร ความริษยา ยาพิษที่เผาไหม้จากภายใน ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค มาตุคามสังยุตในย่อหน้าที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาจะขอน้อมนำเอาอิสสุกีสูตร เป็นพระสูตรที่เจ็ดแห่งปยาลวรรค มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่าอิสสุกี ในชื่อพระสูตรนี้หมายถึงความริษยาหรือความอิจฉา พระสูตรนี้เป็นอีกหนึ่งธรรมบรรยาย ที่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่ท่านพระอนุรุทธะ โดยทรงเปลี่ยนแปลงอกุศลธรรมข้อที่สี่ เพื่อชี้ให้เห็นถึงภัยร้ายของกิเลสอีกชนิดหนึ่ง ที่มีความละเอียดอ่อนแต่กลับกัดกร่อนจิตใจได้อย่างรุนแรงยิ่งนัก พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่ท่านพระอนุรุทธะว่า ดูก่อนอนุรุทธะ มาตุคามผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการ เมื่อแตกกายตายไป ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาตนรก ธรรมห้าประการนั้นเป็นไฉน คือเป็นผู้ไม่มีศรัทธา เป็นผู้ไม่มีหิริ เป็นผู้ไม่มีโอตตัปปะ เป็นผู้มีความริษยา และเป็นผู้มีปัญญาสาม ดูก่อนอนุรุทธะ มาตุคามผู้ประกอบด้วยธรรมห้าประการนี้แล เมื่อแตกกายตายไป ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาตนรก หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ หนึ่ง ธรรมชาติของความริษยา พระองค์ได้ทรงแยกแยะกิเลสตระกูลโทสะออกมาให้เห็นอย่างละเอียด ในพระสูตรก่อนๆทรงแสดงเรื่องความโกรธและความผูกโกรธ แต่ในพระสูตรนี้ทรงแสดงเรื่องความริษยาหรืออิจฉา ซึ่งมีความแตกต่างกัน ความโกรธคือความไม่พอใจเมื่อมีสิ่งที่ไม่ถูกใจมากระทบ ความผูกโกรธคือการเก็บความโกรธนั้นไว้แล้วผูกเวร แต่ความริษยาคือความไม่พอใจในความสุขหรือความสำเร็จของผู้อื่น มันเป็นกิเลสที่แปลกประหลาดที่สุด เพราะเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครมาทำร้ายเราเลย เราเป็นผู้สร้างความทุกข์นั้นขึ้นมาเอง เพียงเพราะเห็นผู้อื่นได้ดี ความริษยาจึงเปรียบเสมือนยาพิษที่ออกฤทธิ์ช้าๆ มันไม่ได้ระเบิดออกมาเป็นเปลวไฟเหมือนความโกรธ แต่จะค่อยๆกัดกร่อนจิตใจให้ขุ่นมัว เศร้าหมอง และเต็มไปด้วยความรู้สึกด้อยค่า เป็นการทำร้ายตัวเองด้วยความคิดของตัวเองโดยแท้ สอง ความริษยาทำงานร่วมกับอกุศลธรรมอื่นได้อย่างไร ความริษยาเพียงอย่างเดียวก็มีพิษสงร้ายกาจแล้ว แต่เมื่อมันทำงานร่วมกับอกุศลธรรมอีกสี่ประการที่เหลือ ก็จะยิ่งทวีความรุนแรง และฉุดนำบุคคลให้ตกต่ำลงได้อย่างรวดเร็ว เมื่อความริษยาทำงานร่วมกับการไม่มีศรัทธา บุคคลนั้นย่อมไม่เชื่อในผลบุญที่ทำให้ผู้อื่นได้ดี เขาจะไม่มองว่าผู้อื่นได้ดีเพราะเขาทำกรรมดีมา แต่จะมองด้วยความเคลือบแคลงสงสัยและไม่พอใจ เมื่อความริษยาทำงานร่วมกับการไม่มีหิริโอตตัปปะ บุคคลนั้นย่อมไม่ละอายที่จะแสดงความริษยาออกมา และไม่เกรงกลัวต่อผลกรรมที่จะเกิดจากการพูดจาถากถาง หรือการกระทำที่มุ่งทำลายชื่อเสียง และความสุขของผู้อื่น และเมื่อความริษยาทำงานร่วมกับการมีปัญญาสาม บุคคลนั้นย่อมมองไม่เห็นเลยว่า ความริษยาคือไฟที่กำลังเผาไหม้จิตใจของตนเอง เขาจะหลงคิดไปว่า ความทุกข์ของเขาเกิดจากความสุขของคนอื่น ปัญญาที่มืดบอดนี้เองที่ทำให้เขาจมอยู่ในกองทุกข์ที่ตนเองสร้างขึ้น โดยไม่เห็นหนทางที่จะออกมาได้ สาม มุทิตาพรหมวิหาร ยาถอนพิษแห่งความริษยา เมื่อทรงแสดงถึงยาพิษแล้ว หนทางแห่งการถอนพิษก็ย่อมปรากฏขึ้นโดยในตรงกันข้าม ยาถอนพิษแห่งความริษยาที่มีพลังที่สุด ก็คือการเจริญมุทิตาพรหมวิหาร มุทิตาคือความพลอยยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี คือการชื่นชมในความสุขและความสำเร็จของผู้อื่นด้วยใจจริง การเจริญมุทิตาคือการฝึกฝนจิตใจให้เปลี่ยนมุมมอง แทนที่จะมองความสำเร็จของผู้อื่นเป็นสิ่งที่มาคุกคามเรา ให้มองว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดี เมื่อเพื่อนบ้านถูกรางวัล ก็ให้รู้สึกยินดีไปกับเขาด้วย เมื่อเพื่อนร่วมงานได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ก็กล่าวแสดงความยินดีกับเขาด้วยด้วยใจจริง การฝึกฝนเช่นนี้ คือการเปลี่ยนยาพิษให้เป็นน้ำอมฤต จากที่เคยทุกข์ใจเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี ก็กลับกลายเป็นมีความสุขไปกับเขาด้วย เป็นการสร้างกุศลจิตที่ง่ายที่สุดและไม่มีต้นทุนใดๆเลย จิตที่ประกอบด้วยมุทิตา ย่อมเป็นจิตที่อ่อนโยน เบาสบาย ปราศจากความเร่าร้อน และเป็นหนทางที่จะนำพาบุคคลไปสู่สุคติภูมิได้อย่างแน่นอน ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร